สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BETalk วันนี้เราอยู่กับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจผู้มากความสามารถนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญน้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเครมนะครับ นักรบเป็นมงคลเรียนที่สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจชั้นปีที่สามครับ
ค่ะ อยากให้น้องเครปแชร์ประสบการณ์หรือกิจกรรมที่ได้ทำในสาขาของเราหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องเครปเนี่ยเวลาสาขาของเรามีงานหรือกิจกรรม ไม่ว่าจะระดับสาขาระดับคณะ หรือว่าระดับมหาลัยเราก็จะเห็นของน้องเครปเนี่ยอยู่ในทุกๆมุมของมหาลัยเลยค่ะ น้องเครปช่วยเล่าประสบการณ์ที่ได้ทำกิจกรรมในที่มหาลัยหน่อยค่ะ
ขอเล่าตั้งแต่ในระดับสาขาจนไปถึงระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าในสาขาหลักๆ ก็จะเป็น organize จะอยู่เบื้องหลังในการคุมเครื่องเสียงแล้วก็เวทีอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมต่อไปก็คือของสโมสรนักศึกษา ก็จะเป็น organize เป็นผอ.กองเกือบทุกงานเลย ตั้งแต่วางแผนโครงการ เขียนกิจกรรมต่างๆเบิกกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่นักศึกษาแต่ละสาขาส่งกิจกรรมแนบมาเบิกงบประมาณอะไรประมาณนี้ก็ต้องทราบด้วย ส่วนในของระดับมหาลัยก็คือองค์การนักศึกษาจะเป็นสมาชิกขององค์การคือไปช่วยงานต่างๆเขาเวลาคนเขาไม่พออย่างเงี้ยเรียกไปดีลงานไปช่วยงานของ organize เขาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ของสโมนี้ทำตำแหน่งอะไรคะ
สโมสรปีนี้นะครับเป็นรองประธานฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับ
แล้วของปีที่แล้วล่ะคะ
ปีที่แล้วเป็นหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
อืมแล้วในส่วนขององค์การนักศึกษาของมหาลัยนี้น้องเคียบทำตำแหน่งอะไร
องค์การจะไปอยู่ในช่วง organize แล้วก็ประชาสัมพันธ์ขององค์การครับ
เป็นสมาชิกช่วยเหลืองานของมหาลัยนะคะ เอ๊ะเห็นว่าน้องเคียบได้ไปตอนที่มหาลัยเรามีงานอาเซียน ก็ได้ไปเป็น
ไปเป็นสตาฟโค้ชเป็นกรรมการด้วย
ผู้ช่วยไปเป็นสตาฟด้วยทำอะไรเอ่ย
ตอนนั้นเป็นกีฬาอาเซียนได้ดูแลของกีฬาคาราเต้นะครับ ก็จะไปดิวกับนักกีฬาต่างชาติประมาณ สิบเอ็ด ประเทศ
สิบเอ็ดประเทศเลย
ใช่ครับต้องใช้ภาษาอังกฤษล้วนๆเลย ใช่ครับแล้วก็มาดิวงานต่อคิวที่ว่าจะเป็นคู่ต่อไปต่อไปประมาณนี้
อืม อืม เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นที่ได้ทำงานช่วยอาเซียน
ตอนนั้นความรู้สึกแบบว่าภาษาอังกฤษที่ได้เรียนมาได้ใช้จริงๆเลยนะครับ เพราะว่า มันก็ ต่างชาติใช้ หลายรูปแบบเพราะว่า มันไม่ได้แกมมาเป๊ะมาก แล้วก็มันก็จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นครับ
เน้นใช้งานเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถสื่อสารกับนักกีฬาต่างๆ
ใช่
ทั่วประเทศทั่วทั่วอาเซียนได้อย่าง ได้อย่างเต็มความสามารถเลยนะคะ
ใช่
ทีนี้ขอถามย้อนไปหน่อยว่าก่อนหน้านั้นน้องเครปเรียนจบจากที่ไหนมาคะก่อนที่จะมาเรียนสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ
ก่อนจะมาเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ จบมัธยมตอนปลายที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านโพกลาง แล้วก็เรียนหลักสูตร วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ แล้วก็มาต่อที่นี่
โอ้เรียนจบเทคนิคการแพทย์มาแล้วหนึ่งใบเก่งมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับหนึ่งใบ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ
เพราะว่ามันเป็นลู่ทางในการทำธุรกิจแบบว่าหนึ่งภาษาเราไม่ค่อยแข็งมาก แต่ว่าเราก็อยากศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจมาก เพราะว่าวงการของการแพทย์มันต้องทำธุรกิจไปด้วย เพราะว่า เราต้องดิวลูกค้าต่างๆ เข้ามาตรวจสุขภาพกับเราครับประมาณนี้ครับ
อืมก็เลยเลือกเรียนสาขานี้เพราะจะได้ทั้งภาษาแล้วก็การทำธุรกิจไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ดังนั้นเอ่อท้ายนี้อยากให้น้องเครปฝากอะไรกับน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขาของเราหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากให้น้องๆ คิดดีๆเลือกดีๆนะครับ เพราะว่าสาขาวิชาภาษาอังกฤษเป็นสาขาที่ว่า เป็นอีกลู่ทางหนึ่งในการที่ จะสามารถส่งให้น้องๆไปประสบความสำเร็จได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอขอบคุณน้องเครปมากๆที่มาร่วมรายการของเรานะคะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรายการ BETalk นะคะว่า อี พี หน้าเราจะได้คุยกับใครวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย